อุ้ย อุ้ย โอ
ป๊าด้โอ้โห
แผ่นล่างเลย
แผ่นล่างนะกดลงครับ แผ่นบนแผ่นบนแผ่นบน โอ้
อุ้ย
ย
ปาด
เราได้กินแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พาทำอะไรมาดูนี่ดูนี่ดูนี่ มาเดี๋ยวผมพาดู นี่ครับ ดูอะไรครับเนี่ย นี่ครับ นี่ดูขุยดูขุย ดูขุยก่อนครับ โอ้โหเยอะเยอะ นี่ครับดูขุย ดูตัวครับดูตัว โอ้โหนี่เลยคมชัดหน่อย นี่ครับเห็นตัวไหมครับ ไปเดี๋ยวเราลุยกันครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็นี่ครับน้ำมัน กลับมาเป็น นายพรานเหมือนเดิมนะครับ หยดครับ ใส่ไปน้อยเดียวเนาะแต่ไม่ได้ใส่เยอะเลยครับตอนนี้ ปล่อย ทีนี้ก็ รอ โอ้ยเดือดปุ๊บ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 เลย ฟังเสียงใกล้ๆ ได้ยินเสียงกันไหมครับ มันอยู่ไม่ลึกครับผมเฮ้ยวันนี้แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราลุ้นครับผมเดี๋ยวเราขุดกันนี่เราก็มีเสียมน้อยมาด้วย <laughs> เสียมอันอย่างน้อยนิด เดี๋ยวรอครับผม รอฟังเสียงให้เงียบเงียบปุ๊บเราลุยเลยครับ อันนี้คือ เบนซินนะครับ เราเอามาใช้กำจัด นะครับต่อ มาเรามาเปิดดูกันว่า ข้างในจะเยอะไหมดูขุยมันครับโอ้โหหนาตึกเลย เนี่ยครับขุยมันล้วนๆเลยครับ มันต้องใหญ่แน่นะคิดว่านะ เนี่ยครับ ดูขุยโอ้ยยังหนา ต้นปีเนาะรถเนาะ สุดยอด ดูเสียมเราเป็นขี้โคลนหมดเลย เดี๋ยวน้อย เก็บกัน นี่ผมจะเก็บแม่ไปด้วยนะ เขาไม่กินยางเดี๋ยวเขาจะตกนะครับเดี๋ยวมันขึ้น กินก่อนใครเลยครับตื่นเต้นตื่นเต้นเราลุ้นกัน ใกล้ๆนี่แล้ว ใกล้ๆนี่แล้วเห็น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 เปลือกหลังแล้ว
นั่น
ไปนะ
สวยสวยสวย
สวยสวยเยอะนี่
สวย
ไม่เยอะนะเนาะ ออกมาสวยด้วย อุ้ย เริ่มเห็นขาวๆแล้ว อุ้ยมันจะใหญ่นะ มันจะใหญ่มันจะใหญ่ ใหญ่เราก็ขุดรูใหญ่เหมือนกัน อุ้ยใหญ่เยอะใหญ่ใหญ่ โอ้เยอะ เยอะดู สวยอะสวยจริงๆลุ้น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 สวย เดี๋ยวต้องเปิดปากดีๆเพราะว่าอะไรโอ้ยตัวสวยงาม มีสองแผ่นสามแผ่นมีสองแผ่นใหญ่ ปลอดภัย เหยียบ เราไปลุ้นกันครับ จะสวยขนาดไหน นี่แค่แผ่นล่างนะ
แผ่นล่างพี่
ใช่
อุ้ย อุ้ย โอ้
ป๊าด
โห แผ่นล่างเลย
แผ่นล่างนะ
ปะโถ
แผ่นล่างนะนี่
อุ้ยอะ
อุ้ยอะ ใส่หูใส่หู
โมสังโค
โมสังโค
งามงามงาม
เอาแผ่นบนลงมา
งามขนาด อุ้ยลุ้นครับลุ้นโคตรลุ้นเลย
กดลุ้นครับ แผ่นบนแผ่นบนแผ่นบน โอ้
อุ้ย
ย
ปาด
เราได้กินแล้ว กินก่อนใครเลย
พี่
คุณผู้ชม
พี่
สุดยอดสุดยอดเนาะสุดยอดสุดยอด
งาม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 ขนาด
ยังมีอีกอ่ะนี่มีอีกเดี๋ยวเก็บแม่ไว้บนก่อน เดี๋ยวเราเก็บแม่ไปด้วยนะครับ อุ้ย แต่อันตรายแล้วนะ
อย่านะ
เริ่มบินแล้ว นี่ไงเห็นขาวๆเมื่อกี้
แม่บินแล้วแม่บินแม่บิน
เห็นขาวๆเมื่อกี้ โอ้โหมีอีก
นี่จ้ะ แม่บินแม่บิน
แม่บินเหรอ
แม่ก็บิน โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เห็นขาวๆอยู่เลย เดี๋ยวเรายกก่อน
อุ้ยมีเสียงรถ อุ้ย มัน
นี่
ก็อุ้ยอ่ะ
นี่
ปะโถ อุปะโถ
นี่ยังไม่หมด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  นี่ โอ้
โอ้นี่ครึ่งนะครับเนี่ยครึ่งครึ่ง พี่
หมดแล้วหมด
อะไรนะ
หมดแล้วเฮ้ยอันนี้ใครยังไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเอาถุงก่อนเอาถุงก่อน
เอาเลย เฮ้ยอันนี้มันเหมือนนี่มันมีครึ่งเนี่ยไหม
คือนี่น่าจะแว่งจากข้างข้างข้างเนี่ย
ใช่เหรอ
อยู่ข้างนี้
โอ้นั่นมันเหรอดีนี่นะ
เดี๋ยวก็คุดไหมเดี๋ยวคุดไหมเดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อนใส่ถุงก่อนเก็บแม่ใส่ถุงก่อน
เก็บแม่เก็บแม่ โอ้ย
เพราะเรากำจัดออกจากพื้นที่ให้เขา
งานการงานเวอร์
เนาะ หลุมแรกของปี
ปี แรก
หลุมแรกของปี
โอ้โหแรกเลย
หลุมแรกของปีของเรา
มาก
สุดยอด สุดยอดสุดยอด โอ้ เก็บปัญหา นี่ครับถุงอยู่นี่
อืม โอ้ถุงนี้ใส่ได้หลายร้อยโล
ใส่เยอะใส่เยอะครับ
โอเค นี่แม่อยู่พุ่นนะ
พูดอะไร
จับเดี๋ยวจับเดี๋ยว
สุดยอดนะ
จับบนนี่บนนี่ อุ้ยพูดว่านี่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 
ต่อต่อจริงต่อจริง
นี่ อุ้ยแม่เยอะ
จะเอากลับไปให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตรงนี้เขากรีดยาง แล้วก็เพื่อความป้องกันและอันตรายจากเขาด้วย
3-4 ร้อยแม่ครับได้
เยอะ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 ข้างใน
โอ้ย
เป็นไงติดมือเนี่ย
รังใหญ่รังใหญ่
ใหญ่สุดในรอบปีแล้วรอบปีแรกเราจะใหญ่
ไม่ตายนะครับดูครับ ตัวนี้ตัว อ่อน เอาเท่าที่เอาได้ โอเคยัง
เยอะเนาะ
เยอะนี่
ดูตัวอ่อน
อ่อน นี่มันจะมีรังต่อนะ
มันสร้างเพิ่มแต่ว่าเราเก็บก่อนเดี๋ยวคนอื่นมาเจอเก็บก่อนเราไม่ได้เราต้องกินก่อนเขา เสียงดังข้างใน เหลือ ไม่เยอะแล้วนะ เหลือไม่เยอะนะมาดูข้างในก่อน นี่ครับ เหลือน้อยแล้วนะ เหลือเป็นบางตัวนิดๆหน่อยๆครับอ่ะโอเคพอครับ เดี๋ยวมาดูงานเรา นี่ ไปเดี๋ยวมาสรุปดูกัน ปิดไฟก่อนนะเพราะว่าท่านผู้ชมจะไม่เห็นผม สองแผ่นบึกๆเนาะ
อุ้ย สวยพี่
เลยเนาะ
นี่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 คือตัวนี้
สุดยอด
อย่างเต็ม
นี่ครับ
โอ้ยของปี
หัวปีครับกินก่อนใครเลย โอ้โหต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมว่าเราจะหาเจออีกไหมแบบนี้ใหญ่ๆยักษ์ๆอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ
ยอด